มาค่ะเพื่อนๆ ไปเก็บผักกระเฉดกับปาริดาเด้อ ไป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  นั่นและแล้วเราก็ได้ผักมาเรียบร้อยทำอะไรกินดีทำอะไรกินดี หลายเมนู ทำได้หลายเมนูเนาะอร่อยมากด้วย เตรียมยำเลยเด้อ เตรียมเครื่อง ลวก วุ้นเส้น กับกระเฉด ปาริดาจะคลุกให้มันผสมกัน แช่แล้วก็เอามาผสมกันแล้วก็ลวกพร้อมกันไปเลย ยำกันเลยพี่น้อง อันนี้มะนาว น้ำปลา น้ำตาลใส่ไปแล้ว ใส่อะไรก่อนดี ใส่อันนี้ก่อนนะ มี หมูยอ มีไส้กรอกรมควัน มีกุ้ง มีหมูบด แล้วก็ตามด้วยนี่ไปเลยนี่ กระเฉดกระเส้นที่เราลวกไว้นะ ให้มัน ซับน้ำซับเนื้อหน่อยก่อน ไอ้กระเทียมน้ำกระเทียมดองอ่ะ ใส่มั่งไม่ใส่มั่งก็ได้ปาริดาไม่ได้ใส่นะเอ้าหรือผงชูรสก็ไม่ได้ใส่อีก เอาเดี๋ยวใส่ให้เพื่อนนิดหนึ่งก็ได้เดี๋ยวเติมนิดนึง เดี๋ยวเติมนิดนึง ปรุงได้ที่แล้วก็ใส่เครื่องไปเลย ไม่ต้องรอช้า เดี๋ยวคลุกคลุกคลุก คลุก เมื่อกี้เราคลุกเส้นกับไอ้ อะไรเครื่องปรุงน้ำปลาอะไรต่างๆเนี่ยเรียบร้อยแล้วน้ำปลาน้ำตาลน้ำมะนาวเนี่ย ได้รสชาติแล้ว อันนี้คือ ช่วงที่เราจะ ผสม ใบผัก เครื่องปรุงขั้นสุดท้าย ชิมอีกที อดไม่ได้พี่น้อง ใส่จานได้ เสิร์ฟ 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 โอ้ คิดว่าเทเลยดีกว่า ว้า ใครอยู่ใกล้ พิกัด ปีดีพนมยงค์14มาช่วยไปให้ดังกินหน่อยแล้ว ว้า มาดูหน้าตายำวุ้นเส้นใส่ผักกระเฉดของเราก่อนที่เราจะกินมันหมดนี่แหละ มาค่ะเพื่อนๆ มากินกับปาริดาเด้อ มีอีกทำให้ใหม่ได้ อุทัยทิพย์นะคะ เหมาะมากกับหน้าร้อนเนี่ย มาค่ะเพื่อนๆ มาลุยกับปาริดานะ หิวจนตัวสั่นแล้วเนี่ย มันต้องได้เห็น วุ้นเส้นกับกระเฉดเนาะ มันยังสบายใจ เรากิน ยำวุ้นเส้นนะ ใส่ผักกระเฉดนะ มีทั้งความเผ็ดจี๊ดจ๊าดมีทั้ง มันกุ้งไปทาใส่ หัวกุ้งไว้ด้วย เพราะว่ามันเยอะมาก ให้กุ้งนิดนึง คนไทยเนาะอาหารไทย ไปร้านอาหารนี่ต้องสั่ง เนาะ ยำวุ้นเส้น สุดๆ สุดๆ อาหารไทยเราเนาะ ต่างชาติก็เริ่มชอบมากเลยนะตอนเนี้ย ให้ปาริดาลาไปก่อนนะ เดี๋ยวกินต่อ กินต่อ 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 กินต่ออยู่แล้ว กินกล้วยให้เพื่อนดูนี่นะ เพื่อความบันเทิง เพื่อความเพลิดเพลิน นะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆ ที่เข้ามาเยี่ยมชมนะ คอยดูว่า เอ๊ะ ปาริดาจะมีอะไรมาให้ดูอีก เออ สนุก สนุก ปาริดาทำคลิปมันสนุกมาก ไม่อยากหยุดเลย อยากจะทำนั่นนู่นนี่อยู่ตลอดเวลาเนาะ เจอกันคลิปหน้านะคะ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Bye bye.